สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูไร่อ้อยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลไร่อ้อยอย่างไรบ้างครับในปีนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
วราพรสุขเกตจ้ะ
คุณวราพรสุเกตเราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อืมจังหวัดสุพรรณเนาะแปลงอ้อยของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ห้าสิบไร่จ้ะ
ห้าสิบไร่นะครับแล้วแปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ตรงนี้หกไร่จ้ะ
เฉพาะตรงนี้หกไร่
จ้ะ
นะครับหกไร่ตรงนี้ตออะไรแล้วครับ
ต่อสี่จ้ะ
ตอสี่แล้วนะครับ
จ้ะ
ความสมบูรณ์การเจริญเติบโตลักษณะของต้นและใบเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่ฉีดแต่โฟร์ทรี ฉีดมาได้สองครั้งก็รู้สึกว่ามันแตกกอดีอะไรดี
อืมนะครับ
แล้วก็ยังเขียวก็ยังอยู่ได้อยู่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ก็ยังอยู่ได้อยู่จ้ะ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
จ้ะ
ฉีดไปสองครั้ง
จ้ะ
ที่ถืออยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดมากครับนะครับปกติแล้วตอสี่ที่เราเคยทำมามันเป็นแบบนี้ไหมครับ
มันก็ป่านนี้มันต้องใส่ปุ๋ยแล้ว
อืมระยะเวลาแบบนี้ปกติต้องใส่ปุ๋ยแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะครับอ่าแล้วการฉีดพ่นสองครั้งเราเห็นการเจริญเติบโตของต้นอ้อยเป็นไงครับ
ก็รู้สึกว่าใบมันชันดี แล้วก็มันก็ มันใช้ได้อะ มันไม่ มันก็แตกกอดีอะไรดี หน่อเยอะ ใช้ได้
ครับอืมแล้วเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยว่าจะวิทน้ำแล้วก็จะใส่ปุ๋ยแล้วจ้ะ
อืมนะครับแล้วคิดว่าปุ๋ยที่จะใส่เนี่ยนะครับจะใส่มากขึ้นหรือน้อยลงครับ
ก็จะ ก็ดูสถานการณ์ว่าจะลอง ลองใช้ใส่น้อยๆดูก่อน
ก็ดีครับเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนไปด้วย
อ่าเพื่อต้องการ จ้ะ แล้วก็จะฉีดอันนี้ไปด้วย
อืมนะครับใช้ควบคู่กันไปเลย
จ้ะ
นะครับแล้วการรบกวนของโรคและศัตรูพืชเป็นไงบ้างครับ
ก็ใช้ได้นะ ธรรมดานี่หนอนกอลงแล้ว แต่นี่มันยังไม่เป็น ตั้งแต่ฉีดอันนี้มาก็เลยว่าไม่เป็น
อืมนะครับก็แสดงว่าต้นอ้อยมีความแข็งแรงสมบูรณ์
จ้ะ
นะครับ
รู้สึกว่ามันแตกกอแตกอะไรก็ดี ใบมันชัน แล้วเมื่อมันรับสารอาหารได้เยอะ
ครับถือว่าการเอานวัตกรรม โฟร์ทรี นะครับมาใช้กับการฉีดพ่น
จ้ะ
ในไร่อ้อยของเรานะครับถือว่าผ่านไหมครับ
ผ่านจ้ะ
โอเคครับเอาใจช่วยครับขอให้พี่วราพรได้ผลลัพธ์นะครับผลผลิตมากขึ้นในแต่ละรุ่นในแต่ละตอในส่วนของไร่อ้อยวันนี้ผมณัฐพงษ์มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ สวัสดีค่ะ